แบบทดสอบการจำแนกอ่านออกเสียงชื่อสีจากสีที่ปรากฏขึ้น อ่านไม่ทันตะกี้ เหลืองน้ำเงินส้มคามเหลืองแดงคามม่วงเขียวส้มแดงเหลืองน้ำเงินส้มคามเหลืองแดงคามม่วงเขียวส้มแดง เดี๋ยวนี้เล่นแบบนี้ด้วยเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Analog Horror ไม่ได้ทำนานนะครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผม มันน่ากลัวตรงที่มันเก็บไปฝันอะ หลับตาลงแล้วเห็นแต่ใบหน้าอะไรแบบนี้นะครับ นั่นแหละแต่ตอนนี้ทำใจได้แล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Channel Herester TV อีกแล้วนะครับกับ Thai Analog Horror แบบทดสอบต้องห้ามจากสถานพยาบาลวิมานสีชมพู โอเคแค่ชื่อก็สุดๆแล้วนะครับจะเป็นยังไงปะ อือหือ ใครทันโลโก้นี้นะครับโคตรแก่
มีศัตรูเป็นบัณฑิตดีกว่ามีมิตรเป็นคนพาลนะคะ ช่วงนี้ชมบิ๊กซีมาโปรแกรมเพชรหนังพันล้าน
อ่าฮะ เอา
จบแล้วชมข่าวเด็ดภาคดึกค่ะ
ทุกวันนี้มันมีบิ๊กซีนีมาอยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ดูทีวีนานละ
我想翻香港啊！冇錢我點翻啊？我都唔想做啊！
ภาษาจีน เรียบร้อย เป็นการง่ายยิ้มได้ไม่ต้องฝืนโอเคเป็นกร เมื่อชีพชื่นเหมือนบรรเลงเพลงสวรรค์ แค่คนที่ควรชมนิยมกันต้องใจมั่นยิ้มได้เมื่อภัยมา คุณเห็นอะไรในภาพนี้ น่าจะเป็นทางโถงของโรงพยาบาล เหมือนกับว่าผมเคยเห็นจากในหนังเรื่อง The Eye คนเห็นผี อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะประมาณนั่นแหละไม่งั้นก็ตึกอาคารเรียนแต่ผมว่าโรงพยาบาลเพราะชื่อคลิปมันชื่อโรงพยาบาล อือฮึ คุณเคยเห็นเธอในความฝันไหม ไม่น่าจะเคยนะครับ หากคุณไม่เคยเห็นคุณปกติอ้าว ถ้าผมเคยเห็นล่ะ เสียงนี้คือเสียงอะไร เสียงร้องของ มันเสียงสุนัขเห่าตรงไหน ไม่ใช่เลย ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงนั่น คุณปกติเดี๋ยวยังไงอะ โอเค ก็น่าจะแค่สั่นเฉยๆนะครับ หากท่านไม่ได้ยินเสียงนั่น ไม่ได้ยินเสียงนั่น คุณปกติ โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นี่คืออะไร ถ้าให้ตอบเหมือนตามหนังโรงพยาบาลจิตเวชก็น่าจะเป็นผีเสื้อนะครับ แต่ถ้าให้ตอบกวนตีนกวนตีนหน่อยก็แค่กระดาษที่ แปะหมึกเสร็จปั๊บก็จุบใส่กันแบบนี้แล้วก็แปะออกมา คำตอบคือไม่มี แบบทดสอบการจำแนกอ่านออกเสียงชื่อสีจากสีที่ปรากฏขึ้น อ่านไม่ทันตะกี้ เหลืองน้ำเงินส้มครามเหลืองแดงครามม่วงเขียวส้มแดงเหลืองน้ำเงินส้มครามเหลืองแดงครามม่วงเขียวส้มแดง เดี๋ยวนี้เล่นแบบนี้ด้วยเหรอ ฮันแน่เดี๋ยวนี้เล่นแบบนี้ด้วยคุณกำลังสับสน <coughs> ไม่นะ อะไรที่ซ่อนอยู่ภายในใจของคุณ ตอนนี้ไม่กลัวนะ ความขาดเขลา ก็ไม่น่าใช่ เราเห็นคุณแล้ว ไม่ได้กินเพราะอะไรเพราะเสียงสแตติกเพราะเสียงจีของทีวีนะ <laughs> รู้เลยว่าของปลอมคุณไม่สามารถซ่อนตัวจากเราได้ตลอดไป เรายืนอยู่หน้าประตูของคุณ ตะกี้บอก ให้หันหลังใช่ไหม อย่าหันหลังกลับไป อือฮึ ฮันแน่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ไม่มีอะไรแต่ขนลุก <laughs> เรายืนอยู่หน้าบ้านหน้าประตูบ้านคุณโอ เค โอเคเดี๋ยวนี้เล่นมุกนี้ พวกมันรู้ว่าคุณกลัว พวกมันได้ยินเสียงคุณ พวกมันอยู่ใกล้ตัวคุณ
ฉัน รำพัน ทุกวัน ฝันไป
หลังทำแบบทดสอบแล้ว หากผลลัพธ์ของท่านแปลผลได้ว่าผิดปกติ
อยาก
อย่าได้กังวล
หวานใจ
วิมานสีชมพู
อยู่
อ่าดีโอเคผมเก็ตละ
รัก
อื
รอยรี
ม อ๋อนี่ไงสีชมพู
รวบเคล้าเคียงฉันและเธอ
อืม โอเค
ก่อนเข้านอนฉันวอน
ผมเก็ตละ อืม
ฝันไป
น่ากลัวไหมก็ เดี๋ยวนี้เริ่มเพิ่ม jump scare เข้ามานะ แปลกๆอยู่มัน เพราะว่ายังไงอะ analog horror ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี jump scare นะครับ อาจจะใส่ คลิปละซีน2ซีนเองมั้งซึ่งคลิปนี้ก็มี2ซีนนะครับแต่ก็ไม่ค่อยดุ้งเท่าไหร่ ถ้าเสียงดังกว่านี้คนก็จะด่าบุปการีนะครับ <laughs> โอเคพอดีแล้วล่ะดีที่ไม่เหมือนคลิปเกมผีที่ผมเคยเล่น โอเคคลิปต่อมานะครับ น้องแนะนำมานานมากผมก็ไม่ได้ทำสักทีสายที่คุณไม่ควรรับ2524ข่าว3 39แต่ก่อนเขาอยู่ด้วยกันเหรอ โอเคเสียงสแตติก
มิถุนายน 2524
อสมท3กับ9
ข่าวแรกสำหรับวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยข่าว
โอเค
ราษฎรญี่ปุ่น เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรี ในโอกาสที่เดินทางมาดูสถานการณ์เกี่ยวกับผู้ลี้ภัยในประเทศไทย นายอากิฮิโกะคุนิโตกิบอกว่าสมาชิก
ทำไมเหมือนเคยได้ยิน เนื่องด้วยเกิด สายโทรศัพท์ประหลาดระบาดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ ทางสถาบันจึงลงมติเพื่อออกประกาศฉุกเฉินว่าด้วยความปลอดภัยของประชาชนในการใช้บริการทางโทรคมนาคมโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ โปรดอย่ารับสายที่มีลักษณะต่อไปนี้โอ้โหเสียงดังมาก เสียงกิ่งโทรศัพท์แหลมหรือต่ำกว่าปกติ แล้วจะรู้ได้ยังไง สายที่เมื่อรับแล้วไม่มีผู้สนทนาตอบกลับ ภายในระยะเวลา30วินาทีหากเผลอรับสายแล้วด้วยเหตุสุดวิสัยจงฟังอย่างระวังว่ามีสิ่งใดผิดปกติบ้างอาทิเสียงร้องเรียกชื่อเสียงดนตรีเสียงคลื่นที่รบกวนหรือทำให้เกิดอาการผิดปกติของร่างกาย มี1เฟรมไหม ไม่มีนะครับ โอเคมันซ้อนกันเฉยๆ หากเกิดอาการดังกล่าวให้รีบวางสายทันทีอย่าตื่นตระหนกตั้งสติให้มั่นแล้วดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ หากวางสายแล้วมีเสียงเคาะประตูที่หน้าบ้านของท่านโปรดระลึกไว้เสมอว่าอย่าเปิดประตูเป็นอันขาด มันลิงก์กับคลิปตะกี้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่แน่นะครับไม่ลิงก์ไม่ลิงก์ไม่ลิงก์ สำรวจทางเข้าทุกทางแล้วปิดล็อกอย่างแน่นหนาติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและรอจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไป ประกาศเตือนนี้มีผลทันทีและดำเนินต่อไปจนถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ อ่านไปอ่านมาผมจะกลายเป็นซีรีแล้วนะครับ มายา เดี๋ยวเข้าหนังแล้วเหรอ โอ้โหนวรัตน์ซื่อสัตย์ ก็ เหมือนเดิมนะครับ อย่าบอกว่าจะ repeat นะ ไม่น่าจะ repeat ได้ออกประกาศดังต่อไปนี้ยกเลิกคำเตือนในฉบับที่แล้วโดนแทรกแซงอีกแล้วหรือเปล่า ปลอดภัยสำหรับทุกท่านที่ใช้บริการคำเตือนก่อนหน้านี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ผมว่าแม่งโดนแทรกแซงชัวร์แบบนี้ รับสายโทรศัพท์ได้ ดูก่อนมี1เฟรมไหม อ่านข้อความนี้ได้หากคุณสามารถอ่านข้อความนี้ได้ แป๊บหนึ่ง ไม่มีอะไรนะครับ มัน ข้อความมันซ้อนกันเฉยๆ อ้าวยังไงกันแน่ มันต้องการพูดกับคุณ มันต้องการเจอคุณ โอเคโหมานางรำเลยเว้ย มันอยู่ในสายของคุณอ่ะฮะ เสียงของมันเหมือนเสียงกรีดร้อง อย่ากังวลถ้าคุณกลัว เราจะฟังไปพร้อมกัน ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่วะ หรือว่าเขามีต้นแบบมาจากฝรั่ง หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจ มันประมาณว่า อย่าให้รับสายงั้นหรือโอเคดีหน่อย part นี้ไม่ค่อยมีหน้านะครับเท่าที่ดูมีหน้าอยู่หน้าเดียว ผมเห็นหน้าผู้หญิงหน้าเดียวคงไม่จำ ไม่เก็บเอาไปฝัน <laughs> ก็สมควรกี่เวลาแล้วนะครับ เป็นไงมั่ง คิดอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วคลิปต่อไปอยากให้ดูอยากให้ทำอะไรนะครับเมนต์ไว้ข้างล่างได้เช่นกันก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้ ไอคลิปที่2นี่ผมไม่ค่อย get ฮะ เพราะว่าไม่ get นี่แหละก็เลยไม่ค่อยกลัวหรือเปล่า เป็นเหมือนผมไหม